ยินดีต้อนรับสู่ช่อง bookma leawkubbb นะครับ วันนี้ช่องผมจะมาเปิดการ์ดชินจังนะครับ แถมขนมชินจังนะครับ วันนี้ลองสองแพ็คก่อนนะครับ อันนี้เป็นจาจานะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยมาต่อให้ดูนะครับ มีเวลาจะมาต่อเป็นรูปป้ายด้วยครับ ต่อมาแล้วมันไม่มีที่วางนะครับที่บ้านนะครับ นี่นะครับผมแกะมาเรียบร้อยแล้วครับ การ์ดชินจังนี่ลุ้นสนุกนะครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ แปะกาวแน่นไปหน่อยนะครับ นี่นะครับลุ้นลงมาแล้วครับ ใบแรกสองดาวชินโนสุเกะนะครับชิโร่นะครับ ไปดูกันนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ติดกาวอย่างแน่นนะครับ การจะงอได้ครับ ฮิมาวารินะครับไอเดเนจังนะครับ ไม่ใช่ฮิมาวาริฮิมาวาริมันน้องชินจังนะครับ เรามาดูกันนี่นะครับ แกะมาแล้วครับ มันก็จะแกะนี่ครับ ติดกาวแน่นเลยนี่เป็นชินจังกับชิโร่แล้วครับสองดาวนะครับ การอื่นซ้ำไม่เป็นไรนะครับห้าดาวอย่าซ้ำพอกับ ตัวมีห้าดาวไหม ดูกัน แต่การชินจังนี้ห้าดาวออกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ นี่เป็นฮิมาวารินะครับบนถึงก็มาเลยครับ น้องสาวชินจังนะครับ อันนี้ชินจังนะครับสี่ดาวนะครับ แปะไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นชินโนสุเกะนะครับสองดาวนะครับ เขาบอกว่าเรื่องชินจังนี่นะครับ ที่ญี่ปุ่นเป็นเคยอสชินจังนะครับ เคยอสแปลว่าสีเทียนนะครับ สีเทียนห้าดาวมาแล้วครับฮิมาวารินะครับ ใบแรกนะครับ เป็นสีเทียนที่วาดจากความทรงจำของแม่นะครับ แม่ชินจังนะครับ อันนี้ห้าดาวแล้วครับ เป็นชินจังนะครับ ก็คือชินจังกับฮิมาวารินะครับ โดนรถชนทั้งคู่นะครับ ตามที่เนี่ยนะครับ มีข่าวบอกมานะครับ ที่เคยได้ยินมานะครับชิโนสุเกะสีดาวนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นการเขียนจากความทรงจำของแม่เขานะครับชิโร่นะครับสามดาว นี่นะครับ ไปดูการ์ดกัน นี่ห้าดาวชินจังนะครับ สะท้อนแสงเลยนะครับวิบวับวิบวับครับ ไปดูกันนี่ห้าดาวแล้วครับชินโนสุเกะนะครับห้าดาวครับ แต่การ์ดมันค่อนข้างนี่ครับแปะมาค่อนข้างนั่นเลยครับ นี่โบจังนะครับ เพื่อนชินจังนะครับ นี่ครับเพื่อนชินจังครับ มาสโอะคุงนะครับ นี่ชินจังสามดาวนะครับ เดี๋ยวดูกันครับ นี่ครับโอ้แกะที่กระเด็นเลยนะครับ ชินจังนะครับหนึ่งดาวนะครับ มีหนึ่งถึงห้าดาวนะครับ แต่ธรรมดาจะไม่วิบวับนะครับ แต่ถ้าเป็นได้ใบวิบวับจะห้าดาวนะครับโบจังอีกละใบครับ ไปธรรมดาซ้ำนะครับ ไม่เป็นไรครับ อย่าให้ใบห้าดาวซ้ำพอนะครับ นี่ครับมันติดแน่นมากนะครับ กาวติดกับคอขนมชินจังนะครับ ถ้าใครเคยซื้อมาแกะเขาจะรู้นะครับ ชินโนสุเกะสามดาวนะครับ นี่นะครับ แกะแล้วมันก็แกะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าติดกาวมาแน่นหน่อยครับ นี่ชิโร่นะครับ ชิโร่สองดาวนะครับ แกะมาอีกครับ ดูนะครับเป็นใบอะไรครับ เป็นมาโซจังนะครับ ดูนะครับ นี่ครับชินจังห้าดาวแล้วนะครับ นี่นะครับชินจังห้าดาวนะครับ นี่แล้วนะครับไม่ซ้ำนะครับ โชคดีที่ไม่ซ้ำนะครับ นี่นะครับ ชิโร่แล้วนะครับ ดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับชินจังห้าดาวไม่ซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้ห้าดาวกี่ใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้หนึ่งได้ห้าสองโหลได้ได้ห้าดาวแปดใบนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะหนึ่งดาวหนึ่งใบสองใบ สองดาวกี่ใบหนึ่งใบสองใบสามใบ สี่ใบห้าใบ หกใบ เจ็ดใบแปดใบนะครับสองดาวก็แปดใบนะครับสามดาวหนึ่งสองสาม สี่ สี่ใบนะครับสี่ดาวหนึ่งสอง สรุปได้ หนึ่งดาวสองใบสี่ดาวสองใบแล้วก็ นั่นนะครับไปแล้วนะครับทีนี้